ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ ประมาณเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอ่ร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่เราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมแบบสดๆ แบบเรียลไทม์นะครับ รวมถึงหุ้นรายตัวด้วยนะครับ ท่าน นักลงทุน ท่านผู้ชมสามารถจะ ส่งคำถามเข้ามาได้ได้เลยนะครับ ใน Facebook Fanpage ของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาการทำการวิเคราะห์ภาพรวมต่อจากนี้เป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ดัชนีพยายาม มี Reversal Pattern นะครับ เมื่อวานบวกขึ้นมาถึง ยี่สิบ จุดนะครับ แล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับ GPSC เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ตั้งลำจะมี มี buy signal แล้วนะครับ สำหรับตลาดภาพรวม วันนี้ก็คละกันนะครับ มีการ take profit ในตัวหลายตัวที่ขึ้นแรงเมื่อวานนี้นะครับ ทั้ง K-Bank ทั้งอะไรก็เป็นการ take profit ธรรมดา เรามาดู factor หลักๆของตลาดหุ้นก่อนนะครับ จะเป็นยังไง อันอันที่หนึ่งเรามาดูในส่วนของ ราคาน้ำมันนะครับ ก็ยังทรงๆตัวในระดับที่สูงนะครับสำหรับราคาน้ำมันยังคงทรงตัวในระดับที่สูง ตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะตรงนี้เนี่ยที่ต้องจับตาดูทุกวันก็คือค่าเงินบาท นะครับ จะเห็นได้ว่า ค่าเงินบาทเริ่มไม่มี new high มาแล้วนะครับ ในรอบ สาม วันถือว่า ถือว่าเป็นสัญญาณขั้น negative อย่างหนึ่งสำหรับแนวโน้มระดับ trading นะครับ เพราะว่าราคาเองขึ้นมาเยอะมาก นะครับ ค่าเงินบาทนั้นขึ้นมาเยอะมากขึ้นมาจน จน overbought นะครับ สู่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ อาร์ เอส ไอ ซึ่งน้อยครั้งจะได้เห็นสักทีหนึ่งนะครับ ขึ้นเป็นเส้นตรงหลังจากที่ตัวเลขโควิดออกมา อย่างต่อเนื่องนะครับครับ เพิ่มขึ้น new high อย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็เริ่มมาหยุดหยุดขึ้นนะครับ หลังจากที่ มีมาตรการล็อกดาวน์นะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบปีที่แล้วเนี่ย ค่าเงินบาทตอนนั้นเนี่ย พอล็อกดาวน์ปุ๊บ peak เลยนะครับ แล้วก็แข็งค่ากลับลงมา คือ ปรับตัวลงทันทีนะครับ ก็คือแข็งค่าขึ้นทันที นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยดูเหมือนตลาดยัง ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ ก็เลยทำให้ ยังคงลังเล แต่พอยต์หนึ่งที่จะเห็นได้ว่าพอค่าเงินบาทไม่มี new high เนี่ย เมื่อวานนักลงทุนต่างชาติกลับมาเป็นผู้ซื้อสุทธิครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเห็นแล้วน้ำตาจะไหล ไม่ได้ซื้อมาขายมาตลอด แล้วก็หยุดขายมาตั้งแต่เงินบาทมาตรงนี้เนี่ยเขาหยุดขายมา สองสาม วันนะครับ ยอด ยอด net sell นิดเดียวนะครับ แต่เมื่อวานกลับมาเป็น net buy นิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างจะ positive นะครับ ต่อตลาดหุ้น ของเราเอง ก็พักพักพักเฉยๆไม่ได้ซีเรียสอะไร ตอนนี้อยู่ในรูปแบบของฮารามิ นะครับก็คือฮารามิแปลว่าไม่ใช่ข้าวเกรียบกุ้งนะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในท้องนะครับในภาษาญี่ปุ่นก็คือยังอยู่ในอยู่ในแท่ง แท่งเขียวใหญ่ตรงนี้นะครับซึ่ง จริงๆแล้วเป็นเป็น continuous pattern นะครับ ก็รอลุ้นให้ดัชนีปิดแกปตรงที่บริเวณ หนึ่งห้าเจ็ดสี่ นะครับ ก็จะเป็น เป็นรูปแบบ buy signal ในรูปแบบของไอซ์แลนด์ นะครับตอนลงนี่มันเปิดแกปทิ้งเกาะลงไปนะครับ ก็ดูแล้ว ก็ทยอยซื้อได้ได้ น่าจะทยอยซื้อมากกว่านะครับสำหรับตลาดช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้น่าวิตกอะไรมากนัก นะครับ เพราะว่ามาตรการล็อกดาวน์เพิ่งเริ่มใช้เมื่อวันจันทร์ก็จะเห็นผลทีหนึ่งก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องอาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ดูที่ค่าเงินหลักเป็นหลักก่อนนะครับ เรามาดูคำถามของท่านนักลงทุนนะครับเป็นยังไงบ้าง คุณฮริตาปูนใหญ่ ปูนใหญ่กับ ที วี โอ นะครับ ปูนใหญ่เมื่อวานก็ ตั้งลำขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ย่อลงมาแต่ volume volume drop เลยนะครับ ลงมาก็น่าซื้อนะครับ บริเวณแถวๆนี้แหละสี่สองสอง สี่ สี่หนึ่งแปด นะครับแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็ชัดเจนนะครับสี่สามศูนย์เป็น double double top ไปแล้วนะครับ แล้วถ้าเบรกได้เนี่ยแรงโมเมนตัมในการวิ่งขึ้นเนี่ย ก็จะมีอย่างน้อยอีกสิบหกบาทก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบหกนะครับถ้าเบรกสี่ร้อยสามสิบได้ นะครับก็ลงมาไม่มี volume อย่างนี้ต้องซื้อสวนนะครับ ที วี โอ ไม่มีอะไร ไม่สนใจใครหุ้นจะขึ้นจะลง ก็ไม่ คงต้องไปดูราคาถั่วเหลืองด้วยนะครับประกอบ ซึ่งไม่เราไม่มีข้อมูลตรงนั้น น้องเมย์นะครับ เจมาร์ทกับซิงเกิล เจมาร์ท นะพยายามจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ ดูเหมือนจะเปลี่ยนสำเร็จด้วย อืม ยังไม่เบรก ต้องรอเบรก สามสิบเจ็ด เพื่อเป็นสัญญาณซื้อระลอกใหม่นะครับ น่าสนใจนะครับ ให้ให้เป็นตัวเฝ้าตัวหนึ่ง เรา follow buy เหนือ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ Single ชนแนวต้านไฮเดิมแล้วนะครับ ขึ้นเร็ว ขึ้นแรง อันนี้เป็นรูป double top นะครับ ตอน ตอน ตอนเนี้ย ตอนเบรก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ได้เนี่ย เป็น buy signal เป็น pattern เดียวกับปูนใหญ่เลยนะครับสำหรับที่เมื่อกี้เนี่ย เนี่ย จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็เป็น double top คู่กัน นะครับ คือเจออย่างนี้แล้ว สบายใจรอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเบรกได้เพื่อจะได้ follow buy นะครับ คุณรัก ที เอ อี หุ้นอะไรอ่ะ ไม่รู้จัก ไม่มีอะไรเลย วอลุ่มก็ไม่มีนะครับ บี จี ซี มันเป็นรูป เป็น Reversal Pattern แล้วนะครับ เป็น ไตสตาร์นะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกัน เค อี เอ็กซ์ Curry เหรอ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ว่ามันไม่น่าสนใจแต่ต้นแล้วนะครับ การแข่งขันสูงมากนะครับ แล้วมาเจอเนี่ย โรบินฮูด ส่งฟรี <laughs> มันจะยิ่งนี่สะท้อนถึงภาพการแข่งขันที่ที่สูงมากนะครับ แล้วผู้เล่นรายใหญ่เป็นแบงค์ เดี๋ยวมันมีของ K-Bank ด้วยนะ นะครับ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ไทยพาณิชย์โรบินฮูดที่เป็นของไทยพาณิชย์ออกตัวแรงมากนะครับ ก็เงินเยอะอ่ะ ส่งให้ฟรีอ่ะมีอะไรป่ะ <laughs> นะครับ คนเปลี่ยนตัวเล่นนะครับ คุณจิรพรไทยออย อืม ค่าการกันขึ้นนิดหน่อยนะ ไม่ ไม่ ไม่ตอบรับเลย แนวรับยัง ไม่แน่ใจตรงนี้เอาอยู่ไหม ก็ แนวรับมันอยู่ สี่สิบแปด ประมาณนี้นะครับ ยังดูไม่ดีเลย GPSC ลืมไปเลย GPSC ชนอยู่ตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ เอาเป็น เจ็ดสิบแปด ก็ได้นะครับ เป็นฟิลเตอร์เผื่อ error นิดนึง ถ้าเบรกเจ็ดสิบแปด ได้เนี่ย ก็จะขึ้นได้อีก สิบ บาท target ก็อยู่ประมาณ แปดสิบแปด บาท ซึ่งเป็น high เดิมนะครับ ซึ่งตัว GPSC เนี่ย พื้นฐานเขาโดดเด่นมากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเป็น S curve นำธุรกิจใหม่เข้ามา ครับ คุณปัทมน สวัสดีครับ คุณอัน พี แอล ก็ชนไฮเดิมนะครับ พัฒนาลิสซิ่ง มีลุ้นเหมือนกันนะ ก็มองแนวต้านอยู่ประมาณ สาม บาทนะครับ ครับ สวัสดีครับคุณน้อย แฟนตัวจริง เป็นยังไงบ้าง พี ที ที จี ซี คือดิวเขาเนี่ย มันตกใจแล้วก็มีการเทขายลงมานะครับ ที่เขาจะไปซื้อซื้อ กิจการนะครับ เป็นไป ไปไปซื้อกิจการมา ซึ่งก็ ในแง่ของตอนแรกตกใจว่าต้องเพิ่มทุนไหมเพราะใช้เงินเยอะมากเป็นแสนล้านนะครับ แต่พอเมื่อวานชี้แจงตัวเลขออกมาเนี่ย เอ่อ debt ratio นะครับ ดี อี เนี่ย debt to ต่อ debt to equity เนี่ยอยู่แค่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ไม่ถึงหนึ่งเท่านะครับ แสดงว่าตัวบริษัทนี้มีเงินสดเยอะมาก นะครับ เงินสดเยอะมาก และการที่จะไป เอาเงินสดเนี่ยไปไปทำเนี่ย มันทำให้ต้นทุนเขาค่อนข้างต่ำ นะครับ ต้นทุนทางการเงินต่ำ เพราะกู้ก็กู้ปตทดอกเบี้ยนิดเดียวเอง สองจุดห้า กู้แบงก์นิดหน่อยนะครับ มันก็เลยทำให้เป็นดีลที่ดูโอเค และในอนาคตก็จะเพิ่ม อาร์ โอ อี ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยมองว่าน่าซื้อมากกว่านะครับ K-Bank เคแบงก์ก็ตั้งลำตั้งลำนะครับ มี Reversal Pattern เรียบร้อยเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ตั้งลำเพื่อจะมี rebound แรงๆ แต่ว่าขอ ตัวเลข เหลือสัก หกพัน เนี่ย ไปได้แน่นอนเลย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ผมว่าขึ้นหมื่นคนก็ไม่ตกใจละเฉยๆ เริ่มชินกับข่าวร้ายนะครับ เป็นปกติของของตลาดหุ้นนะครับ คุณดี วันนี้คำถามเยอะมากเลย ไอ อาร์ พี ซี ครับ ก็ฟอร์มเป็น Reversal Pattern ตรงนี้นะครับ ก็น่าซื้อนะ rebound น้อยๆก็ สามแปดสี่ ประมาณนี้นะครับ สามแปดสี่ หรือไม่ก็ สี่ บาทนะครับ ผลประกอบการ จะประกาศประมาณ ต้นเดือนหน้านะครับ ประมาณวันที่สิบมั้ง สิบหรือเก้าประมาณนี้ ก็น่าจะออกมาดีมากนะครับ ไทยคม ก็เฉยๆนะครับ เฉยๆ ข่าวที่เล่นกันมามัน ผมว่าไม่ work อ่ะ ดาวเทียมวง วงโคจรต่ำตัวนั้นนะครับ อี ที อี คุณเบส คืออะไร ไม่เอาอ่ะ ขาลงเต็มๆเลย เค เอ นี่หุ้นหรือกะ หรือ หรือคะ งง สิริ กับ X Spring นี่ชื่อแบบ จบ ทำนิวโลหลุดก้อนนี้ลงมา ไม่เอานะครับ ควรขายด้วย ผมว่ากลับไป เริ่มกันใหม่ข้างล่างนะครับ ไม่ควรจะหลุดก้อนนี้ลงมา ไม่ควรหลุดเส้นสีแดงนี้ลงมาเลยนะครับ อ๋อ คู่กันเลยนี่ อี พี จี ก็คู่หูกัน แต่อันนี้ยังไม่หลุดนะครับ X-Spring กับซิมิโก้เก่านะครับ เจ็ดบาทสี่สิบ ถ้าหลุดก็เป็นเรื่อง เริ่มไม่ค่อยดีละ ไม่มีนิวไฮเหมือนจะจบเว็บห้าด้วย เหมือนทำ เอ บี ซี อยู่นะครับ อี เอ็ม คำถามเยอะจัง โอ้โห ก็ Let Profit Run นะครับ แต่ว่าตรงนี้ประเด็นก็คือ Short Term เนี่ย ถ้ามันห่างจากแนวรับมากๆ อาจจะต้องขายบางส่วนนะครับ เพราะว่าแนวรับมันอยู่ สิบสองบาทห้าสิบ เองนะครับ ห่าง สอง บาทแล้ว แต่ก็ยังยังมีแรงอยู่ก็ปล่อยมัน จนกว่ามีดาบปักวิญญาณหรืออะไรพวกนี้นะครับ อิงเกอร์มีเหรอ น่าจะเป็นซิงเกอร์ป่ะ ซิงเกอร์เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะ อี ที ซี Reversal ป่ะคะ Reversal ตัวไหนเนี่ย volume ก็ไม่มี เข้าข้างตัวเองแล้ว ใช่ไหม อี ที ซี ถูกแล้วนี่ อืม จบ ตอบครบแล้วนะครับ มาดูภาพรวม ก็โอเค ย่อลงมาเป็นจังหวะซื้อมากกว่า ไม่ได้ซีเรียสนะครับ จะน่าซื้อหมดเลยนะครับ ทั้ง ไอ อาร์ พี ซี ทั้งปูนใหญ่นะครับ นอกนั้นก็โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ